แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำไม่มีหัวข้อและไม่กล่าวถึงชื่อช่อง แม้จะใช้ UNIQUE CAR AUTOS เบื้องหลัง พร้อม intro สามสิบ วินาทีแรกเป็นภาษาไทยพูดเร็วสไตล์ hook ดึงดูดคนดู โดยเนื้อหาพูดถึง Leopard สอง เอ เจ็ด พร้อมระบบมิสไซล์ที่ไทยจัดซื้อในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมราคาจำนวนสเปคและผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์พร้อมใช้งานพากย์เสียงหรือใส่วิดีโอได้ทันที ดนตรีมันๆจังหวะเร็ว ปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยเตรียมเปิดตัวรถถังที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์ Leopard 2A7 พร้อมมิสไซล์ยิงไกล ห้า กิโลเมตร ราคาคันละเกือบ หกร้อย ล้านบาท ไม่ใช่รถถังธรรมดาแต่นี่คืออาวุธสงครามยุคใหม่ที่รวมพลแม่นปืนกับเกราะหนักไว้ในคันเดียว ยิงทะลุกำแพงได้ล็อกเป้าหลังเนินก็ยังโดน ประเทศไหนกล้าสู้ ประเทศไทยมาแล้ว อยากรู้ทุกข้อมูลจริงแบบละเอียด พร้อมราคาจริงจากดีลลับๆ ห้ามกระพริบตา เสียงเอฟเฟกต์เบาลงเข้าสู่เนื้อหา ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในประเทศแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีรถถังยุคใหม่ที่สุดในโลกประจำการ Leopard สอง เอ เจ็ด พร้อมมิสไซล์นำวิถีระยะไกลแบบครบชุด Leopard สอง เอ เจ็ด คือรถถังรุ่นล่าสุดจากเยอรมนีผลิตโดยบริษัทคราอุสมาเฟเวกมันที่มีชื่อเสียงระดับโลกรถถังรุ่นนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กน้อยจาก สอง เอ หก แต่เป็นการยกระดับเต็มรูปแบบทั้งเรื่องการป้องกันระบบไฟฟ้าระบบเซ็นเซอร์ไปจนถึงความสามารถในการรบในเมืองและสภาพแวดล้อมสมจริงแบบสงครามยุคใหม่ แต่สิ่งที่ทำให้ดีลของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากหลายประเทศคือการเลือกติดตั้งระบบมิสไซล์ Spike แอล อาร์ สอง หรือเทคโนโลยีใกล้เคียงบน Leopard สอง เอ เจ็ด โดยตรงไม่ใช่ติดแยกกับยานพาหนะอื่นนี่คือการรวมเอาพลแม่นปืนบวกรถถังบวกดิจิทัล มาไว้ในแพลตฟอร์มเดียว จากข้อมูลเบื้องต้นไทยมีแผนจัดซื้อ Leopard สอง เอ เจ็ด ทั้งหมด ห้าสิบสี่ คันในล็อตแรก โดยในจำนวนนั้นจะมี สิบสอง คันที่ติดมิสไซล์เต็มระบบและรถถังทุกคันจะได้รับการปรับแต่งเพื่อรองรับเทคโนโลยีเสริมในอนาคต เช่น เอ ไอ Targeting และระบบสื่อสารระหว่างอากาศยานไร้คนขับ ด้านราคานั้น Leopard สอง เอ เจ็ด รุ่นมาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคัน หรือประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทไทย แต่สำหรับรุ่นที่ติดตั้งมิสไซล์ Spike แอล อาร์ สอง พร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะราคาจะพุ่งขึ้นไปถึง สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคัน หรือประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาทไทย เมื่อรวมค่าฝึกอบรมชิ้นส่วนสำรองการจัดตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงและระบบสนับสนุนหลังการขายมูลค่ารวมของดีลนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์หรือเกือบ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทไทย สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดไม่ใช่แค่ตัวรถถัง แต่คือความสามารถในการยิงเป้าหมายจากระยะไกลสุดขอบสายตา และทะลุทะลวงเกราะขั้นสูงของรถถังศัตรู ไม่ว่าจะอยู่ในแนวราบหรือหลังสิ่งกีดขวาง สไป แอล อาร์ สอง ซึ่งเป็นมิสไซล์หลักที่คาดว่าจะใช้ มีระยะยิงไกลถึง ห้าจุดห้า กิโลเมตร สามารถเปลี่ยนวิถีได้กลางทาง และมีระบบตรวจจับความร้อนทำให้สามารถล็อกเป้าและทำลายยานเกราะหรือป้อมปราการแม้ในพื้นที่ปิดหรือในเวลากลางคืนได้อย่างแม่นยำ สิ่งนี้ทำให้ Leopard สอง เอ เจ็ด กลายเป็นมากกว่ารถถังมันคือ ศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ติดอาวุธแม่นยำ ที่สามารถทำลายศัตรูได้ก่อนที่อีกฝ่ายจะรู้ตัว กองทัพไทยจะเริ่มส่งมอบและทดสอบการใช้งานจริงในพื้นที่ชายแดนภาคตะวันตกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเน้นการซ้อมรบร่วมกับกองบินโดรน และระบบป้องกันทางอากาศเพื่อสร้างยุทธศาสตร์ป้องกันแนวใหม่ที่ทันสมัย หนึ่งในเงื่อนไขของดีลนี้ที่น่าสนใจคือการร่วมมือด้านเทคนิค โดยเยอรมนีจะช่วยไทยในการตั้งศูนย์ซ่อมบำรุง และอบรมวิศวกรทหารภายในประเทศซึ่งถือว่าเป็นก้าวใหญ่ในการสร้างความพึ่งพาในประเทศเอง และลดภาระการซ่อมบำรุงระยะยาวในต่างประเทศ และถึงแม้ว่าเสียงวิจารณ์จากบางกลุ่มจะมองว่าการใช้งบประมาณจำนวนมากในช่วงเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเป็นเรื่องที่ควรตั้งคำถาม แต่สำหรับภาครัฐและกองทัพกลับมองว่านี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในระยะยาว โดยเฉพาะเมื่อประเทศเพื่อนบ้านก็เริ่มจัดหาอาวุธขั้นสูงเช่นกัน สำหรับผู้ที่สนใจในเทคโนโลยีป้องกันประเทศ นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่เราจะได้เห็นประเทศไทยเปลี่ยนจากประเทศผู้ใช้อาวุธ เป็นประเทศผู้ร่วมพัฒนาและประจำการเทคโนโลยีสงครามที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ในปี สองพันยี่สิบหก Leopard สอง เอ เจ็ด พร้อมมิสไซล์ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหาร แต่ยังเป็นสัญญาณว่าไทยกำลังมองไกลกว่ายุทธการแบบเก่า และพร้อมจะเดินเข้าสู่สนามรบยุคอนาคตอย่างเต็มตัว ภาพรถถังเคลื่อนที่บนลานทุ่งหญ้า เสียงเครื่องยนต์แรงสูง ระบบตรวจจับเป้าหมายรอบทิศและมิสไซล์ที่พุ่งออกไปอย่างแม่นยำ นี่ไม่ใช่ภาพยนตร์ฮอลลีวูดแต่มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย ถ้าคุณต้องการให้ผมช่วยเขียนคำบรรยายใต้คลิป description หรือคำพูดสำหรับสคริปต์ short TikTok เวอร์ชันสั้น หรือใส่คำ keyword เอส อี โอ ไทยอังกฤษสำหรับการค้นหาใน YouTube ได้เลยครับ